ครับมีไข้นิดหนึ่ง เนื่องจากการอักเสบของข้อนั่นแหละครับ ยังมีไข้อยู่ ฉะนั้น หมอเหลืออีกกระปุกเดียว แต่วันนี้จะได้ออกแน่นอนแต่ อาจจะเป็นช่วง มืด อาจจะได้ออกช่วงมืด ออกเพื่อไปนอนอยู่บ้าน พัฒนาการก่อน เพราะว่าวันนี้ถ้าจะกลับเลยมันก็ฉุกละหุกเพราะว่ายังไม่ได้เก็บข้าวเก็บของยังไม่อะไรเลยประมาณนั้นเนี่ย ครับ มันฉุกละหุก เพราะว่าหมอทีแรกว่าจะขอออกเช้านี้แต่หมอขอ ขอว่ามันได้ให้ยามาต่อเนื่องแล้ว แล้วก็เหลืออีกกระปุกเดียวแค่นั้น เพราะว่ามันสิมีระยะเวลาว่าก็คือเขากินยาพี่น้องสี่ชั่วโมงกินเทื่อจังซี่ ยาเขาเพิ่นเพิ่นก็คือกันว่าจักแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงให้ครั้งหนึ่ง อ่ายากระปุกนะ แปดชั่วโมงให้ครั้งหนึ่งอันนี้ก็เลยต้องรอรอกับประมาณบ่าย บ่ายสองถึงบ่ายสามนี่แหละถึงจะได้ให้อีกกระปุกสุดท้าย ครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะจะจะหมดนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะหมด แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าให้บ่ายสามบ่ายสี่ยาหมด